ม้าคืองานน้ำคือเงินนะครับม้าตัวนี้วิ่งอยู่บนผืนน้ำนะครับแสดงว่าม้ากำลังวิ่งไปหาเงินหาทองภาพตรงนี้เนี่ยจะมีความเป็นสีน้ำเงินมีความเป็นธาตุน้ำสูงมากนะครับสำหรับใครที่เป็นธาตุไม้หรือเป็นธาตุน้ำเหมาะมากๆที่จะเอาภาพนี้ติดไว้ในห้องทำงานของลูกน้องของเราเท่านั้นนะครับเราจะไม่ติดภาพนี้เอาไว้ในห้องทำงานส่วนตัวโดยเด็ดขาดเพราะว่าการที่เราเป็นเจ้าคนนายคนเราไม่อยากที่จะทำงานคนเดียวดังนั้นม้าเป็นสัญลักษณ์ของลูกน้องของพนักงานที่ทำงานเพื่อเราภาพนี้เอาไว้ครับจะเสริมความเป็นมงคลจะทำให้ลูกน้องนั้นขยันมีความตั้งใจที่จะทำงานและก็หาเงินหาทองมาให้กับเราลูกค้าติดภาพนี้เอาไว้ใครก็บอกว่าสวยทุกคนภาพมีหลายขนาดมีหลายแบบให้เลือกแล้วก็ด้านหลังเป็นโครงไม้แข็งแรงทนทานใครที่อยากจะได้ภาพนี้มีตั้งแต่ขนาดเล็กกลางและขนาดใหญ่ภาพที่เห็นตรงนี้มีขนาดกลางสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าจะเอาภาพแบบไหนติดไปที่ตรงไหนดีนะครับเรามีคำแนะนำโดยผู้เชี่ยวชาญพร้อมให้บริการครับดูคลิปจบแล้วนะครับอยากจะได้ภาพความหมายดีๆแบบนี้เอาไปตกแต่งไว้ที่บ้านหรือว่าในที่ทำงานเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตแล้วก็เพิ่มความร่ำรวยมั่งคั่งให้กับธุรกิจของเรานะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับหรือจะสแกน QR Code ด้านข้างนี้เพื่อเข้าดูรายละเอียดในเว็บไซต์ได้เลยครับ